เอาสองเลยครับ เอ้ย อุ้ย น่านน่านปลาปากคำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องหาปลาครับ หาบ้านนาเวียงแกตำบลนาชีนวล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ มื้อนี้ ตอนแรกแหกมานครับ ลองเบิ่งครับ ดูทางกล้องหัวหินสูงเนาะข้างหัวหินสูงนี่ครับตกใหม่ครับหมู่บ้านนี่พ่อแม่พี่น้องเป็นม่องแปดสามสิบตาครับ มอง อันนี้ก็มองเก่ามองในกระสอบแล้วครับที่บ่ต่ำมาลงมาเล่นช่วงนี้บ่ได้ซื้อมองนะครับเอามองเก่ามาเล่นเนาะน้ำขึ้นเนาะ มื้อนี้น้ำมาขึ้นอีกครับได้ยินข่าวว่าฝนตกทางเหนือเนาะ เอามาลุ้นนำกันครับ คันใดก็รอชมรอติดตามนำบ่ต่ำคู่มือเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มา จวดนำกันครับ บันเทิงนำกันมื้อนี้ มันสิได้บันเทิงหรือสิได้อ้อเหยาะศิลป์นั่นน่ะ สุดโอ้ย นี่บ่ สามสิบตาครับบ่อยากบ่ บ่เลิกปานใดตัวนี้ ปลาก็บ่เข้านะเว้ย โอ้ยบ่เห็นปลาแล้วบ่ อืม หั่น เออ เอาสองเลยครับเอ้ย อุ้ย เอาให้เหือกมาก่อนครับน้ำทางแห้ง ปลาหมึกบานครับเอาสองเลยเออ นี่นี่คือนี่ โอ้เหืออวยแล้ว อึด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  อืม บันเทิงศิลป์กันนั่น เดี๋ยวว่าสิได้เอายอศิลป์ละ เอ้าเขาส่งได้เนาะมัน อึบอึบ ตอนละสองตัวตอนสั้นๆนั่นนี่ก็ด่างสั้นๆพื้นสั้นๆนะครับ บางคนก็เอิ้นบ่เอิ้นบ่คือกัน ช่วงหนึ่งบ่ได้พ้อเพิ่นเลยนะครับปลาหมากบานนี่ ช่วงน้ำบกมันเงียบปั๊บไปเลย อ้อเข้าซองเลยพ่อเจ้า อ๋อ โอ้ โอ้น้ำถืออีก โอ้นั่นนั่นนั่น ปิดท้ายอีกอยู่เด้ซั่น เออ โอ้มาถือแถวนอกอยู่เว้ย ห้าสามเลยครับตอน เนี่ยขาของหมอได้ โอ้น้ำแล่นในป่าเขาเว้ย เอา บันเทิงนำกันครับบัดนี้ บันเทิงศิลป์บ่แม่นออยศิลป์นะครับ โอ้ตอน สั้นๆสามตัวก็โอเคแล้วครับเนี่ย เริ่มมาอีกแล้วอ่า สุดพอดีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมองสิบเอ็ดครับบัดนี้ โอ้หนักแห้งเว้ย
เจอ อืม ไปแล้ว โอ้พี่ หย่อนแสงนะบ่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ โอ้ถือต้นแต่เฮ้ย มองสิบเอ็ด แสดงว่าน้ำขึ้นปลามาเลยนี่ครับ โอ้ตัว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  อืมขอขัดไปข้างไหน ปลาหมกบาน โอ้ มาบานนี่มาเบิ่งมองสิบสี่น้ำกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยบานนี่ มีปลาใหญ่เข้ามาเลาะเหรียญแถวฟังนะบ่ แถวเลาะหินนะบ่เลาะ เวฟเวฟ น่าจะมีประโยชน์นะเอาหน่ะต้องว่า โอ้ ของอย่างเดียว ของงาไข่อย่างเดียวบ่มีถือปลา โอ้จวด โอ้โต เสียงมวนเถอะเว้ย โอ้โต คือบนยูดยูดเนี่ยเนาะ <laughs> เอ้านั่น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  นั่นนั่นปลาปากคำ เออ ปลาปากคำวายุเขามาเด็ดแล้ว เออ โอ้ อึ๊บ อึ๊บ เออ ใจเย็นๆเออ ปลาปากคำครับบกล้ายกสูง เออเจ้าของเขา เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มาสรุปผลงานกันเท่าครับบัดนี้ วันนี้ก็ได้ ด่างละตู้อยู่ครับก็เรื่องเริ่มเห็นปลาครับ น้ำขึ้น นี่มือนี้ตัวนี้ได้มือว่านนะครับ ปลาในครับ ปลาในแม่น้ำโขงครับ นี่ อืมอืม มันนี้ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเลย อือ เดี๋ยวครับมันนี้เฮ็ดแต่ปลาเก็ตพ่อแม่พี่น้องเลย ปลาบักบานปลาปากคำ ปลาในครับ น้ำขึ้นกำลังเห็นเขาปลาในได้เมื่อวานครับ วันนี้ก็ได้ตอนละสามตัวสองตัวก็โอโอเคครับปลาใส่งามนะครับ นี่ครับปลาปากคำ ปลาปากคำทองเพิ่นสี เหลืองๆเลยนี่นะกีเพิ่นสีเหลืองๆหางแดงๆ เออปลาปากคำ ตัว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  บันเทิงศิลป์อยู่ครับเหมือนนี้โมเมนต์ออยศิลป์ ในการนะครับปลาในตัวนี้ก็สิใส่ใส่แถวโลนะครับ จะขึ้นไปสั่งน้องกันเบิ่งครับเบิดร่วมเบิดมื้อนี้บ่ตามสิ ได้จักโลเนาะ เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับ ลองสั่งเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาในตัวนี้สิได้จักโล โลเอ็ดโลสอง โลสามแทนนี่นะ โอ้โต โลเจ็ดได้ครับเออ มันแหน่นได้ปลาในเนาะ ปลาปากคำ อ่าปลาปากคำยัง โลเอสครับ ปลาคำ ก้อยแซ่บครับปลาปากคำปลาใน รวมปลาหมักบาน ปลึบ วับ สองโล สาม สองโลบ่ต่ำได้จักโลอะไรมาก็ตัวนั้น โลเจ็ด เป็นสี่โลห้าโล มื้อนี้ได้ปลา หกโลเอ็ดครับเออเอาโอเคครับพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็โอเคนะครับมื้อนี้ มันก็แล้วแต่มื้อครับ มื้อบ่ได้ มื้อได้ มื้อบ่ได้นะครับ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่า แถวทางแม่น้ำในไทยเฮาเพิ่น ปิดสามเดือนเนาะประมาณ แต่ว่า แม่น้ำโขงนี่ ขึ้นอยู่กับ ประเทศลาวเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันเพราะว่าที่ผมไปใส่มันเป็น น่านน้ำของเพิ่นนะครับ คันเพิ่นบ่ให้หาคือจั่งบ่ได้หาคือช่วงบางหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นปิดช่วงหนึ่งสองเดือน ก็บ่ได้ออกไปหา อันนี้คือ เพิ่นเปิดให้หาอยู่ ก็หาได้ครับ เพราะว่าไทยเฮามันไปเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ มันเป็นน่านน้ำของเพิ่นหม้องที่ซุผมไปหานะ คือต้องเพิ่นนะครับว่า นายเพิ่นขี่เรือมาบอกว่า ให้หยุดหาเด้อจั่งซี้ จั่ง จั่งอันบ่ได้หานะครับ คือว่าหั้นสองเดือนกว่านั่น ซุผมก็บ่ได้หาเลยแถว เขตเพิ่นคือว่า มันเป็นน่านน้ำของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าในน้ำของไทยเฮามันแม่นครับ เพราะว่าไทยเฮามัน มันสั่งได้ อันนี้ไปสั่งกวมเขาบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำของเขาก็คือเพิ่นให้หาอยู่ซุผมก็ยังหาได้นะครับ ประมาณนี้เนาะครับ เข้าใจพ่อแม่พี่น้อง ฝากตอนกันครับ อย่าลืมกดติดตาม ลืมแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนาเวียงแกอินดี้ครับมื้อนี้บ่าวตามก็ลาไปส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับสำบายดี